ออมขี้เหล็กก็มีเนาะนี่ว้าวนี่
มีแหละ ใส่หนัก
สดๆใหม่ๆเนาะ
ไม่มีได้เธอดำนะ
ขายข้าวเปียกบ่บ่แม่นข้าวเปียกเนาะกรณี
กรณี
ถ้วยเท่าไรเอื้อย
สิบพัน
อ่าส่งเป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
คนขายก็งาม
งาม
กรณีก็เป็นตาแซ่บนะ <laughs> วันเดียวเพราะว่ากินผู้เดียวเอาเนาะสบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านคำขี้ไก่เนาะเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนคลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดเช้าบ้านนาโดนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเลาะตลาดเช้านาโดนโดนแล้วเนาะมื้อนี้มีเวลาก็สิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งบรรยากาศอาหารการกินอยู่ที่ตลาดเช้าบ้านนาโดนอยู่ทางซานเมืองท่าแขกพี่แหละพี่น้องเอ้ยติดกับบ้านโพนเยียน้อยเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาอากาศซุ่มเย็นฝนลิ้นหมดคืนกบเขียดอึ่งน่าจะออกเนาะอากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้องเนาะบ่งบอกถึงฤดูการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาใกล้สิเข้ามาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเราไปติดตามเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าบ้านนาโดนกันเลยเนาะว่าสิมีอาหารการกินหยังแน่บรรยากาศตลาดเช้านาโดนพี่น้องนะคนโอ้คนบ่หลายมาได้มาเลยไปตู้ขายหยังนี่
ขายหุ้นขายลา
โอ้เท่าไรนี่
ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันอาจารย์ขันเอ้ย
มาอันหนึ่งห้าพันเลย
อาจารย์ขันเอ้ยห้าพันอาจารย์ขันเอ้ย
อุดหนุนอุดหนุนอุดหนุนแต่เช้า ฝนตกก็บ่พักผ่อนเนาะเจ้าเนาะ
บางบ่เลยจ้ะ
ไปแต่ตัวเองรู้กับไม่เห็นผมมาขาย
โอ้ยแกเฮ็ดงานหลานไอ้สัส
เอา
เออ
นอกงานหลานและเมื่อย
เออ
รับงานเลย
คนเมื่อยเรื่องทำงานเนาะ
เพิ่นรับงานได้เงินหลาย ขายลาบ
งานหลาน
ถ้วยสิบพันบ่
ถ้วยสิพัน
ถ้วยน้อยแท้
โอ้เฮากะกำไรนิดๆเดียว
ถ้วยน้อยโพดสิบพันนี่
สี่แสนสี่แสนห้าแล้ว
ห้าพันค่ะ
หยอกหยอก อ๋อเพิ่นขายปลาหมึก หอยแครง หอยแครงใหญ่เนาะ
เป้มาซื้อซาลาเปาซาลาเปา
อืม
ซื้อซาลาเปาที่นั่นนะเด้สาม
ซาลาเปาก็มี สามก้อนสิบ ผักบ้งหัวส้ม
อ๋ออันนี้แหละมัน ส้มหมูลูก
ส้มหมูเนาะอ๋อก็แซ่บอะ
แก้วเด็ก
มีข้าวเหนียวบ่
มือก็สามมืออยู่หัน
บ่มี
ไทยนั่น
มีแต่ของกินสุกเนาะ
เดียวยังไม่ยาก
ปิ้งหมูปิ้งตับ มีบ่หายไปเลย ตับหมูบ่แม่
แม่ ครับ
เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดพันสามร้อยเก้า
โอ้อันนี้ปิ้งคนไก่เนาะ
ผักเน่าไม่เอาบ่มีแล้วผักเน่าเนาะ
ปิ้งตับ ออมขี้เหล็กก็มีเนาะนี่อ่านี่
มีแหละ ใส่หนังควายความแซ่บนะคะ
ใส่หนังควาย หน่อไม้
สามร้อยละเศร้า
ผักเน่า
เน่าอ้อมไก่มาละ
ออมไก่ใส่สารบ่แม่
บ่แลอ้อมจะพักใช้งาน
อ่าบ่ได้ใส่สารเนาะ
บ่มีสาร
โอ้โดยโดย
มกหน่อไม้นี่มกป่านี่
<laughs> หมกหน่อไม้
มกป่ายังมกนึงเนาะ
โดยโดยโดย นี่ร้านขายของกินสุก ผมมีข้าวเหนียวบ่
บ่มียังบ่สุก
ยังบ่สุกอยู่ ขายหลายอย่าง
อ่า ซุปหน่อไม้ก็มีเด้อ
มีฮอดไข่ปลาเนาะ
แม่น
ไข่ปลาอ่า คักคักคัก หอยจูบ
อืมหอยไอ้
หอยก็มีเนาะ
เออ
ขี้เหล็กนี่
ความฮะ
ขี้เหล็กเนาะแม่เนาะ
ที่เล็กแหละนี่ <laughs> ต้มเขียดบ่ทัน เล็กหอย
ครับครับ หัวสีไข่มาเท่าไหร่หัวสีไข่
สองมัดห้า
สองมัดห้า
แม่แหละ
เอามาสองมัดแม่
เออ
เหี่ยวหมดของเฮานะตายหมดหัวสีไข่นะ
ตายเลย อันนี้กระดาษมันหนักกันนั่น
ของเจ้ายังงามอยู่ได้
<laughs> โพดอันนี้ได้อย่างว่าก็บกม่วงกระท่อมลังสางลังควายลังตายป้าของน้องสาวคุณลูกกระเด้อยู่มันตาย อืม
มันแดดโพดเนาะ
หอยบ่เอาบ่เมื่อแกงหอยนี่
อ่า
ทีได้อายเอ้ย กองเท่าไดเฮ้ย สิบพัน
โอ้หอยกองสิบพันเนาะ
แม่นแหละ
หอยจูบไปง้อมเองบ่ยาย
เออ
โอ
งม้เองน้ำหน้าอันโคกนะน้ำหนองเขาเลย
โอ้ยคักละคักละ
โค้งนี่ไปกับบ่ได้ใจเนาะ
คนบ่หลายปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอีกจักหน่อยพุ่นละคนสิหลายปลาขาวปลาปากฮะสดๆใหม่ๆเนาะปลาน้ำคลองบ่แม่
ปลาน้ำโขง
อ่าปลาน้ำคลองไปซื้อมาขาย
ขายไปได้เฮ้ย
โลสามสิบพัน
หากระตัก
ใช่แม่ใหญ่เจ้าคนใดแม่ใหญ่โอ้ขนมขนม
ขนมข้าวต้ม
หวานบ่
ข้าวต้มกล้วย
อ๋อใส่น้ำใส่น้ำตาลเนาะ
ใส่เอาเลย
อันเท่าไรอันเท่าไรแม่
อัน สี่อัน สองสี่อันห้า
สี่อันห้า
สี่งี้มาหาย
เอามา
ได้จะลงอันนั้นแล้วดีจ้ะ
มาห้าพันต้มมะกล้วย
อ่าเออเขียนแล้วขายบนละไม่มีได้ตัวดำนะ
อุ้ยขายข้าวเปียก
สิบพัน
บ่บ่แม่นข้าวเปียกเนาะกรณี
กรณี
ถ้วยเท่าไรเอื้อย
สิบพัน
อ่าส่งเป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
คนขายก็งาม
งาม
กรณีก็เป็นตาแซ่บนะ
เออ
<laughs> นี่ๆๆ
แม่นอะไรนะ มาถึกมือเห็นน่ะเอองอกรณีเป็นแต่แซ่บคนขายก็งามมาถึกมือ
เอ้า เจ้าบ่ได้มาทุกมื้อบ่
บ่มือค่อยงามหั่น่นะ
อาโอ้มาถึงมื้องามเนาะ
เออมาถึกมืองาม
โดยโดยโดย
อ่ะถ้า
คักๆๆหอมขนาด หึกระตุกก็ขายบ่
ขายแหละ
โอ้มาขายเนาะมีอยู่ทั้งอยู่ในฮะ
มีแต่กระตุกเป้าเอาไปให้น้ำกิน
โอ้ที่เอามาตั้งให้หยังเอามาขายเนาะโดยโดยโดย
เป็นได้ได้เขา
อ่ากุ้งเลย
นางคนมาแล้ววะ
กุ้งกุ้งกุ้งน้ำจืดบ่คือตัวใหญ่แท้กุ้งทะเลเนาะโดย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 ผักหวานขอบใจลูกชิ้นหมูก็มีเนาะลูกชิ้นหมูลูกชิ้นพืชผักก็มีคือกันข้าวจี่ใส่นมข้าวจี่ปาเต้นะ
ไปเอาแล้วก่อนดีนะตัวได้ในทาง
ข้าวจี่ใส่นมก็มีบ่
นี่
ลูกค้าหลายเนาะข้าวจี่ ลูกค้าเพิ่นรอจี้ซื้อนะ
มัน มันมันซื้อซื้อว่าอยู่ซื้อมันแซ่บ
ข้าวจี่ใส่นมข้าวจี่ปาเต้มีหมดเลย
แซ่บได้หลาย
อ่าลูกค้าหลายแฮงเออ
อืม
แต่แม่ค้าบ่ได้พักเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนะเอากันก่อนบ่ใส่เต้เอาเศร้าห้าพันหนึ่ง
ขายดีขนาด วันเดียวเพราะว่ากินผู้เดียวเอาเลยนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดเช้าบ้านนาโดนเนาะพี่น้องของอยู่ของกินก็หลายอยู่วันนี้คนบ่หลายปานใดอ๋อย่างไปผู้เดียวสิหมดละลาบเนี่ย
มาสลาวไปน้ำเสิร์ฟไปน้ำเลย
ขายดีขนาดเลยเนี่ย
มันบ่เสียเพราะว่าคันอยู่กับตกทกกับบ่สลาวตกกันก็ขึ้นบาทเดียวแล้วมันก็
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอนี้วอซอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่สบายดี